มาตรฐานความสวย ใครกำหนด ทำอีกทำไม ที่มีอยู่ไม่พอใจหรอ
เราเป็นคนที่ส่องกระจกมองเห็นหน้าตัวเองทุกวันน่ะ เรารู้อยู่แล้วว่าเรามีจุดบกพร่องตรงไหน เราต้องการอะไร เพราะฉะนั้นนะคะ ฟังเสียงหัวใจตัวเอง อย่าฟังเสียงคนอื่น
งมงายอะไรนักหนา ทำไป ชีวิตก็ไม่ดีขึ้นหรอก
บางคนอยู่ได้เพราะความเชื่อ ความเชื่อทำให้ใครบางคนมีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตต่อด้วยซ้ำ ถ้าความเชื่อของเราไม่ได้ทำร้ายใคร แล้วจะมาตัดสินกันทำไมล่ะคะ
อยากสวย หรืออยากให้ใคร กลับมารัก
คงไม่สวยเท่าแฟนใหม่เขามั้งคะ เลยไม่ได้ไปต่อ เราให้ความสำคัญกับเขามาก่อนตัวเราเสมอ สุดท้ายทำไป เขาก็ไม่ได้รักเราอยู่ดี move on กันเถอะค่ะ
เวลาก็ไม่ค่อยจะมี ยังสรรหาไปทำอีก
อยากสู้กับงานอะแต่ว่างานสู้กลับอะคือแบบมันดูโทรมมันดูแก่อะแต่เอาจริงชีวิตเรามันไม่ได้มีแค่งานใช่ไหมล่ะเราก็จะต้องดูดีขึ้นดูสวยขึ้นก็เลยคิดว่าไม่ได้ละเราจะต้องทำอะไรกับตัวเองบ้างทำให้ตัวเองสวยขึ้นตัวเองต้องดูดีขึ้นกว่าเดิมสินะ
ปลอม เปลือก มีอะไรจริงบ้าง
จมูกนี้แม่ให้มาค่ะ ให้ตังค์มาทำ แต่ happy มากนะคะ ที่แม่เข้าใจว่าเราอยากสวย แต่หนูก็ไม่ติดอะไรนะคะ ถ้าใครจะมองว่าหน้าเราดูศัลยกรรม ถ้าแม่ happy เราก็ happy ค่ะ
อยากมีตัวตนขนาดนั้นเชียวหรอ
โดนด่าว่า wannabe บ่อยมากเลยค่ะ แต่ทุกคนก็มีสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็น ทุกคนตะกายในแบบของตัวเอง ทุกคน wannabe ค่ะ แค่เรามีความสุขในแบบที่เราจะเป็น แค่นั้นก็พอแล้วไหมคะ
มันเจ็บนะ จะทนได้หรอ
ตอนแรกเราอยู่กับความกลัวค่ะ กลัวที่จะตัดสินใจผิดพลาด กลัวความผิดหวัง แต่พอก้าวผ่านความกลัวนั้นมาได้ เราก็รู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นค่ะ แล้วเราก็รู้สึกขอบคุณตัวเองที่วันนั้นเราเลือกตัดสินใจแบบนี้